ให้องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ โดยทีมงานต๋อยสบายใจภาพยนตร์ ยินดีให้บริการสามารถติดต่อได้ที่กองอำนวยการเช่นกันนะครับ ส่วนใครมองหาธูปตัวเลขนะฮะธูปตัวเลขหรือว่าธูปเศรษฐี นะครับ ที่ทำจากดอกกุหลาบที่เรานำมาถวายองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเอามาแปรรูปนะครับทำเป็นธูปเศรษฐีให้ท่าน เป็นเรื่องโชคลาภนะเรื่องตัวเลขท่านก็สามารถที่จะมาทำบุญได้นะครับ แพ็คละ50 บาทนะฮะแพ็คละ50 บาท หรือจะเป็นสีผึ้งนะฮะสีผึ้งเรื่องค้าขาย ติดต่องานติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่ใช้วาจาใช้คำพูดที่สีผึ้ง ของวัดจุฬามณีทำจากดอกกุหลาบเช่นกัน นะฮะแล้วก็จะมีผงนะครับ ผงมงคล ผงมงคลนี่ก็ทำจากดอกกุหลาบเช่นกันนะครับ ซึ่งท่านสามารถที่จะไปโรยบริเวณรอบบ้านนะครับ กันสิ่งไม่ดีกัน สิ่งอัปมงคลได้เพื่อเป็นสิริมงคลกับบ้านท่านด้วยนะครับ ส่วนใครที่ ร่วมบุญแล้วนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะข้างในก็จะมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณอีกนะองค์ใหญ่สร้างปี